กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูหลงมาดูคลิปนี้กันด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ในช่อง A PRO Channel นะคะซึ่งอย่างที่บอกไปใน stream ครั้งที่แล้วว่าเราไม่ได้ stream ครั้งที่แล้ว ตอนประมาณ วันไหนวะหนึ่งของวันพุธผมก็บอกว่าผมจะไม่ได้ stream เพราะผมจะไม่อยู่เนาะ ก็ตอนนี้ก็จะมาทำคลิปแทนแล้วกันนะคะมาดูซี่ผมอยู่นะตอนนี้เราอยู่ในบ้านพักนะฮะที่ไหนเราลืม ที่นี่ก็จะมีแค่มีห้องนอน มีห้องน้ำ ประมาณนี้นะฮะ ความสุดยอด เดี๋ยวจะมาดูวิวกันนะว่าวิวจะสวยขนาดไหนทุกคนดูนะดูนะ ป๊าบ ความสวยสุดจะ epic อะทุกคน ต่างจากบ้านข้าน้อยมากทุกคนอยู่ไหนสิฮะ วิวนี่คือวิวนะ น่ามาเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกันเลย เอ้ย นี่ฮะออกมาแล้ว ตึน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  ตึนตึนตึน ตึน นี่ฮะ ความสวยขั้น epic เราจะมา ไม่กล้าลง โอ้ ความสูงระดับนี้มัน เราจะลงเฉยๆนะครับยังไม่ได้ไปไหน โอ้โห ไอ้เหี้ยกูจะจมบอกว่าเนี่ย นี่ฮะความสวยงาม ตึนตึนตึน อย่างสวยอะ ความสวย เนี่ยประมาณนี้ โอ้โหทีนี้กูจะลงได้ไหมเนี่ย ไม่ขึ้น ว้าว ปั๊มปั๊มบอมหาอะไรถ่ายเล่น เนี่ยจะขึ้นไปกัน ไปวิว ดำดำดำ เดินขึ้นเขาเป็นสะพานที่ท่านสวย ประมาณนี้นี่ก็มีที่นั่ง อู้ร้อนจัด เราค้างมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานนี้แบบ ไม่ได้ถ่ายก็ขออภัยนะเมื่อวานลืม เราถ่ายวันนี้แทนแล้วกัน นี่เป็นไงครับทุกคนความสวยงาม ประมาณนี้นะฮะ ไปต่อไป โอ้โหตรงนี้ต้องระวังมากตรงนี้มันจะลื่น ยี่สิบไหว เกือบ เราจะขึ้นไปดูข้างบนตรงวิวกันนะฮะทุกคนมา เนี่ยทุกคนมาแล้วนี่ มาดูความสวยงามกันฮะ นี่นะทุกคนอันนี้มันก็เป็นคลิปสั้นๆนะมาดูความสวยงามของบ้าน พัก มีน้ำ ที่นี่ที่ไหนไม่รู้เราลืมอ่านชื่อ เดี๋ยวจะค่อยแปะให้อีกทีนะครับ ความสวยงาม เนี่ยเราจะไปขอเงินก่อน ไปซื้อของกินกันทุกคน ไปไปไป หลังจากเมื่อกี้นะฮะกูชิบหายกูลืมขอเงิน <laughs> ไปซื้อของกันเลย ตุ้ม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  เดี๋ยวแม่งจะเห็นหน้ากูเราต้องหลบหน้ากระจกตลอด ทุกคนครับช่วยกันติดตามถึง 1,000 ซับเร็ว หมายถึงว่าสำหรับใครที่อยากเห็นหน้าผมนะ 1,000 ซับเราจะเปิดหน้ากันครับ เดี๋ยวไปซื้อของมา โอ้ยกูไม่กล้าเข้าเลย ดูว่าทำไมถึงไม่กล้าเข้า นี่จะรอดไหมครับทุกคน นี่ดูที่อ่าน นี่อ๋อนี่คือชื่อร้านนะฮะ ป๊าบ Thankyou view ที่พักบ้านริมน้ำ ที่พักบ้านริมน้ำ อาจจะมีเสียงรถขออภัย แต่ผมจะได้ซื้อของเปิดหรือเปล่า กูนี่ไม่กล้าเข้า สักครู่นะเดี๋ยวซื้อของเสร็จเราจะตัดมานะ ไม่คนกลัวหมาวัวกับเจอหมาซะเด้อ ขออภัยกับเสียงรถฮะ โอเคฮะทุกคน มาแล้ว ซื้อของเสร็จแล้ว ตำหันไว้ สองอย่างนี้ ไม่มีอะไรกินแล้ว เราไม่มีอะไรถ่ายเอาเลยถ่ายชีวิตว่างแล้วนะ ทีมงานครับช่วยเซ็นเซอร์หน้ากูที่อยู่ตรงกระจกได้นะฮะ ได้โปรด มันจะมีหน้าช่วยเซ็นเซอร์ให้ด้วยถ้ามันเจอนะ เดี๋ยวนี้ <laughs> ทีมงานเราผมฟัง อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ซื้อของเสร็จกูก็ปิดคลิปนี่แหละ ถ่ายเล่นๆ อย่างที่เห็นก็เห็นนะคะว่าวิวแบบ beautiful มาก ไง view สวยมาก เดี๋ยวถ้ามีว่างเราจะมาถ่ายคลิปแบบขึ้นตรงเรือเนี่ย ถ้ามีนะ เพราะข้าน้อยก็ไม่กล้าไปคนเดียว ไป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  กูไม่กล้าเข้าเลย มาแล้วจ้ะ ปิดคลิปตรงนี้เลย โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ถ้ากดไลค์กดติดตามให้ถึง400 sub กันนะฮะขอบคุณสำหรับ300 sub แต่วันนี้มันถ่ายมาเล่นๆ อาจจะมี stream นะวันเนี้ย ถ้ากลับทัน โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย